สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครับพบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับชั้นป .สอง นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สามนะครับเรื่องของ การใช้งานซอฟต์แวร์และจัดระบบไฟล์งานนะครับวันนี้ตัวชี้วัดในการเรียนรู้ก็คือใช้เทคโนโลยีในการสร้าง จัดหมวดหมู่ค้นหาจัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งนะครับในที่นี้เราจะหมายถึง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถตอบสนองการใช้งาน ตามความต้องการของผู้ใช้นะครับได้หลากหลายเช่น ซอฟต์แวร์กราฟิกซอฟต์แวร์นำเสนอแล้วก็ซอฟต์แวร์ประมวล ผลคำนั่นเองนะครับ ครับในที่นี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็โปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วก็มีอยู่ เยอะแยะมากมายนะครับให้เราเลือกใช้นะครับ การใช้งานซอฟต์แวร์นะครับก็คือการใช้งานโปรแกรมต่างๆตามความต้องการของ ผู้ใช้นะครับโดยเลือกให้ตรงกับประเภทของงานนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่เรานิยมนำมาใช้ก็อย่างเช่น โปรแกรมกราฟิกเลยนะครับโปรแกรมประมวลผลคำโปรแกรมนำเสนอนะครับ เรามารู้จักโปรแกรมกราฟิกกันก่อนนะครับโปรแกรมกราฟิกเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้วาดภาพหรือ จัดการเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ โดยโปรแกรมกราฟิกอย่างง่ายเนี่ยก็อย่างเช่นโปรแกรม Paint นะครับที่นักเรียนเคยได้ใช้ไปในห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับก็จะสามารถวาดภาพได้เติมสีได้หรือ พิมพ์ข้อความลงไปใน หน้ากระดาษได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรมกราฟิกนะครับก็จะเห็นว่าสามารถวาดรูปแล้วก็สามารถ ตกแต่งระบายสีลงไปในชิ้นงานได้เลยนะครับ อ้าว ส่วนการเปิดโปรแกรม Paint นะครับ ก็สามารถเปิดได้อยู่สองวิธีด้วยกันนะครับก็วิธีแรกก็คือการดับเบิลคลิกไปที่รูปสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint นะครับก็คือเป็นรูปถาดสีแล้วก็มีพู่กันนี่เองนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับก็คือสองครั้ง ไปที่ รูปไอคอนนะครับ ส่วนวิธีการที่สองนะครับก็ เข้าโปรแกรมโดยใช้เมนูการค้นหานะครับก็จะเป็นรูปเหมือน แว่นขยายนะครับซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือของ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นก็พิมพ์โปรแกรม Paint นะครับ P A I N T นะครับ Paint จากนั้นก็กดเปิดโปรแกรมนะครับก็นี่เป็นวิธีการเข้าโปรแกรมวิธีที่สองนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นะครับ ก็ยังมีอยู่ หก ส่วนประกอบด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ แถบที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ คือแถบแสดงชื่อของไฟล์นะครับ ก็เอาไว้บอกชื่อของงานที่ เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะครับ สองก็คือปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานนะครับ ใช้ในการพับจอขยายจอหรือว่าออกจากโปรแกรมนะครับ สามก็คือแถบเมนูนะครับ แถบเมนู ก็จะเก็บคำสั่งต่างๆเอาไว้ด้านในนะครับ แถบที่สี่ก็คือแถบเครื่องมือนะครับ แถบเครื่องมือก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดรูปหรือว่าตกแต่ง ภาพนะครับ ที่ห้าคือพื้นที่ในการทำงานนะครับ ก็คือกระดาษสีขาวที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนี้นะครับ ส่วนที่หกก็คือมุมมองครับ ย่อขยาย สามารถ ขยายหรือว่าย่อชิ้นงานเพื่อเข้าไปเก็บในรายละเอียดของงานได้นะครับ ส่วนใบงานของคุณครูแชมป์ในสัปดาห์แรกก็จะเป็น นำเอาแถบ เมนูหรือว่าแถบส่วนประกอบต่างๆเนี่ยลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ถ้านักเรียนทำในสมุดสมุดนะครับ นักเรียนก็เขียนโจทย์แล้วก็ เขียนตอบลงไปเลยนะครับ ส่วน การสร้างไฟล์ด้วยโปรแกรม Paint นะครับ ก็จะเป็นการสร้างงานใหม่ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมแล้วเราก็ต้องเริ่มสร้างงานนะครับ ก็ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำสั่งคำว่า new นะครับ ก็คือการสร้างงานใหม่ หรือนักเรียนสามารถใช้ปุ่มลัดในการกดก็ได้นะครับ ก็คือ ปุ่ม Control บวกกับปุ่ม N นะครับ ก็คือเริ่มสร้างงานใหม่นั่นเองนะครับ การวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint นะครับ เครื่องมือหลักๆที่เราใช้วาดภาพก็จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหลักๆนะครับ ก็กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเครื่องมือวาดรูปนะครับ ก็ใช้ในการ วาดตกแต่งต่างๆ เทสี พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ กลุ่มรูปร่างนะกลุ่มรูปร่างก็ใช้ในการ วาดรูปร่างต่างๆนั่นเองนะครับ กลุ่มปรับขนาดนะครับ ก็จะสามารถปรับขนาดของเส้นหรือว่าปรับขนาดของ ยางลบได้นั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปก็เป็นกลุ่มสี กลุ่มสีก็ใช้ในการเลือกสีของเส้นสีของ อ่าพื้นนะครับได้ อันนี้เป็นตัวอย่างในการวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint นะครับ ก็คือการวาดรูปผีเสื้อเนาะ การวาดรูปผีเสื้อเราก็ต้องใช้เครื่องมือก็คือ ใช้วงรีนะครับ ในการวาดรูปร่าง วาดตัววาดปีกนะครับ ก็ให้ได้ตามที่เราต้องการก่อน จากนั้นก็มาใช้ยางลบนะครับ มาลบเส้นในส่วนที่เรา ไม่ต้องการออกไปนะครับ ในที่นี้นักเรียนอาจจะขยายเข้าไป เก็บรายละเอียดได้นะครับ ขั้นตอนที่สามก็เลือกเครื่องมืออื่นๆนะครับ อย่างเช่น อยากจะตกแต่งเพิ่มลวดลายเข้าไปก็อาจจะใช้ พวก วงกลมวงรีหรือว่าใช้วาด เส้นโค้งได้นะครับ ที่หนวดที่ ลำตัวของผีเสื้อนั่นเอง จากนั้นเมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็มาทำการ ลงสีด้วยถังสีนะครับนี่ถังสีนะครับ เทลงไปตามสีที่เราต้องการได้นะครับ นี่ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการบันทึกบันทึกเพื่ออะไร บันทึกเพื่อเอางานเนี่ยเก็บไว้ หรือ ในครั้งต่อไปต้องการนำมาแก้ไขต่อก็สามารถทำได้นะครับ ในการบันทึกก็ยังมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ บันทึกวิธีแรกก็คือไปที่คำสั่ง save นะครับ ก็จะอยู่ในเมนูไฟล์ คลิกคำสั่งคำว่า save นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อไฟล์งาน ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะบันทึกตามตามงานที่เราทำในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม save นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ ขั้นตอน นะครับ วิธีที่สอง การเซฟจริงๆแล้วมีปุ่มลัดเหมือนกันนะครับ จริงๆสามารถกด Ctrl บวกกับปุ่ม S ก็ได้นะครับ มาดูวิธีที่สองนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง การ Save As นะครับ Save As เนี่ย ก็จะสามารถ ใช้ขั้นตอนเดียวกับคำสั่ง Save ได้เลยนะครับ แต่เปลี่ยนคำว่า Save เป็น Save As แทน Save As หมายถึงการ บันทึกงานที่ต้องการเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่าต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่ๆนั่นเองนะครับ Save As ก็เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเราก็จะ สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ที่ถูกเปลี่ยนเอาไว้ได้นะครับ อย่างเช่นบันทึกเป็น ผีเสื้อต้องการ วาดรูปใหม่เป็นกระต่ายเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนที่เปลี่ยน ไฟล์งานเป็นกระต่ายได้นะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนที่อยู่ของไฟล์ก็ได้ การออกโปรแกรมนะครับ หรือว่าปิดการทำงานนะครับ ก็สามารถทำได้สองวิธีเหมือนกัน นะครับ ก็คือกากบาทที่มุมของ หน้าต่างโปรแกรมเลยนะครับ คลิกกากบาทไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการออกจากโปรแกรมก็มีปุ่มลัดเหมือนกัน ก็กด ปุ่ม alternate บวกกับ เอฟ สี่ นะครับ ปุ่ม เอฟ สี่ เนาะ หรือเราเรียกปุ่มฟังก์ชันที่สี่นั่นเองนะครับ วิธีที่สองนะครับก็คือ คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือก คำสั่ง exit นะครับ ก็จะออกจากโปรแกรมได้เหมือนกันนะครับ อันต่อไปคือการเรียกไฟล์งานโปรแกรม Paint นะครับ ก็คือไฟล์ที่มีไว้อยู่แล้ว หรือว่ารูปที่เรา นำเข้ามาจากในมือถือเอ่ยหรือว่าไปดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา แก้ไขปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็ มีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ก็คือไปที่เมนูไฟล์ เลือกคำสั่งคำว่า Open แล้วก็คลิกที่ไฟล์งานนะครับ จากนั้นก็กดคำสั่ง Open เพื่อเปิดนะครับ หรือว่าใช้ปุ่มลัดก็คือปุ่ม Control บวกกับปุ่ม O นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นใบงานนะครับในสัปดาห์ที่สอง นะครับ ก็จะมีการวาดภาพ นะครับ ว่านักเรียนใช้ เครื่องมือวาดรูปวงรีวาดรูปวงรีสองวงอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เครื่องมือรูป เส้นตรง วาดเส้นตัดผ่านอย่างเงี้ยนะครับ อธิบายมานะครับ ถ้านักเรียน ไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นักเรียนก็สามารถเขียนในสมุดก็ได้นะครับ ก็เป็น ข้อหนึ่งแล้วก็เขียนขั้นตอนการวาดไปตาม ขั้นตอนของมันเลยนะครับ มีอยู่สองอันนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ ติดต่อครูแชมป์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าแอดเบอร์ก็จะเจอไลน์ครูแชมป์เหมือนกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็คงจะต้อง ลากันเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ